สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิปแรนดอมให้ทุกคนได้เล่นสนุกสนุกกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิปแรนดอมของเราวันนี้คือ การที่มีคุณเข้ามาในชีวิต ทำให้เขาจุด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  จุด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 นะคะ ทำให้เขาเป็นยังไง มีความสุขไหม แฮปปี้ไหม หรือว่าทุกข์ใจ นะคะ หรือว่าอึดอัดใจ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ การที่มีคุณเข้ามาในชีวิตทำให้เขาตอนนี้เป็นอย่างไรคะ เขารู้สึกยังไง การที่มีคุณเข้ามาในชีวิตนะ ขอพลังงานตอนนี้หน่อยค่ะ รา ราชาถือไม้เท้า ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเนาะนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร อุ๊ย เขาจะขอคุณแต่งงานเหรอคะเนี่ย ฮะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ทำไมเขาแฮปปี้ขนาดนั้น ฉันรู้สึกแม้เราจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ เหมือนมีการวางแผน การทำ บางสิ่งบางอย่าง การทำงานหนัก การโหมงานหนัก เพื่อที่อยากดูแลคุณในชีวิต การมีคุณไว้ในชีวิตเพื่อความสุข อุ๊ย ทำไมไพ่ดีขนาดนี้ นะคะ ไพ่ดีมากเลย อืม ฟ้ามีความรู้สึกว่าเขารู้สึกเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เขารู้สึกว่าเจอ เจอคู่ชีวิต นะ พลังงานนะคะ นี่ยัง นี่คือพลังงานของคุณและเขา ฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณและเขารู้สึกเข้ากันได้ดีมากๆ รู้สึกมี passion ต่อกันนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันได้ดีมากๆ balance อารมณ์ balance ความรู้สึกของการพัฒนาทางจิตวิญญาณนะคะ ไปในทิศทางที่ดีที่สูงส่งนะนะคะ การเป็นคนที่ดีขึ้นของกันและกันนะ คือการที่จะทำทุกวิถีทาง ทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันลงเอยได้ด้วยดี มันเข้ากันได้ดีนะคะ เป็นแบบนั้น energy ของพวกคุณเนาะนะคะ เหมือนมองอนาคตร่วมกัน อืม และนี่คือสิ่งที่เขามุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำมากๆด้วยนะนะคะ แรงปรารถนา King of Wands คือคนที่มี passion มีแรงปรารถนาที่จะทำสิ่งนี้ นั่นก็คือการได้เอาใจใส่ดูแล การได้เคียงคู่ การได้แต่งงานนะคะ การที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันแบบมั่นคงอะนะ อืม มาดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในเวลานี้หน่อย คุณคิดยังไงกับเขาคะในเวลานี้ คุณรู้สึกเหนื่อย ทำไมคุณเหนื่อย เหนื่อยกับอุปสรรคก็ได้นะ บางคนนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหนื่อยกับเขาก็ได้ ในกรณีบางคนก็รู้สึกเหนื่อยกับเขา ทำไม คุณเหมือนคนที่กำลังเรียนรู้ที่จะทำ ที่จะนิ่ง พยายามหาหนทางหรือหาวิธีการที่จะนิ่งก็ได้นะ นะคะ หรือว่าเขานิ่ง The World การเดินทางความห่างไกล เอาเป็นว่าเหมือน เอาคนที่ฟ้ามีความรู้สึกว่าพวกคุณไม่ได้มีประเด็นกันนะ ด้วย energy ที่ออกมามันเหมือนคนที่พยายามที่จะมีกันและกันไว้นะคะ พยายามที่จะให้อภัย พยายามที่จะมีกันและกันไว้ พยายามที่จะพูดจาดีๆต่อกัน มอบสิ่งดีๆให้แก่กันเนาะ พยายามที่จะทำแต่สิ่งที่ดีให้แก่กัน เพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่คุณรู้สึกจากเขาเนี่ยอาจจะเหนื่อยกับสถานการณ์ที่มันแช่แข็งอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ แต่คุณเหมือนคนที่ก้าวเหรียญน่ะ เหมือนคือมั่นใจตัวเองอะนะคะ คุณเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจตัวเองมากนะ คุณอาจจะมั่นใจว่ายังไงก็ถูกรัก คุณอาจจะมีความสุขนะคะ ที่แบบว่ายืนได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่เป็นภาระของเขา ไม่เป็นที่พึ่งของเขาเนาะ พยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะศึกษาเรียนรู้หรือทำอะไรเพิ่มเติม หรือพยายามที่จะนิ่ง มันเหนื่อยอะขึ้นใบแรกมันรู้สึกว่าเหนื่อยกับอุปสรรคมากกว่านะ หรือว่างานที่ทำนะคะ หรือเหนื่อยกับคนคนนั้นของคุณก็ได้นะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งเนาะนะคะ นิ่งก็ได้ อืม แต่ฟ้ามีความรู้สึกเหมือนคุณกำลังเติบโตนะ <coughs> The World ขึ้นมา The World ขึ้นมากับเก้าเหรียญ มันคือคนที่กำลังเรียนรู้ที่จะนิ่งแล้วก็เติบโตนะคะ พยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง พยายามที่จะ อ่า ไปให้ได้ทั้งเหมือนคนที่เอาธรรมะเข้าช่วยนะ ทางโลกและก็ทางธรรม เหมือนคุณกำลังสมดุลพลังงานระหว่างทางโลกแล้วก็ทางธรรมด้วยนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณด้วยก็ได้ทั้งคู่ หรือ เหมือนคุณก็อยากให้เขาเติบโตด้วย อืม คุณมั่นใจ มั่นใจตัวเองมากๆ คุณรู้ว่าคุณคู่ควร ควรค่านะคะ คุณรู้ว่ามันจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณเท่านั้น หรือ คุณอยู่ได้นะคะ คุณอยู่ได้โดยที่ไม่พึ่งพาเขา ไม่ทำให้เขารู้สึกแบบอึดอัดใจนะ แม้ว่ามันจะมีเรื่องมี เนี่ย สิบไม้เท้าขึ้นมา อืม ฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณพยายามนิ่งมากกว่านะคะ เหมือนหาทำอะไรเพิ่ม เรียนรู้ไปรู้อะไรมาที่มันทำให้คุณสงบมากขึ้นนะ นะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาในเวลานี้ <laughs> ที่มีต่อคุณนะคะ สิบเหรียญ มั่นคงนะคะ เหมือนถ้าเขาเคย อื้อหือ แปดดาบ เขาหวาดหวั่น ความหวาดกลัว เขากลัวอะไร ทั้งที่เขารู้สึกว่าเขายังมั่นคงนะ แต่เขาก็มีความหวาดหวั่นอยู่นะคะ อืม อ๋อ อันนี้คือการ ขอโทษค่ะ ฟ้านับเหรียญผิดนะ อันนี้คือเจ็ดเหรียญ ไพ่ก็บอกอยู่ว่าเลขเจ็ดเนาะ เป็น เป็นหนักนะคะ มันคือการทำมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็อดทนรอที่จะมาครองคู่นะคะ การกรณีบางคนรอการปรับความเข้าใจแล้วก็การคืนดีกันเนาะ แต่มันมีการรอคอยอยู่ตรงนี้ การสมหวัง การได้ครองคู่ การได้อยู่ด้วยกันเนาะนะคะ อันนี้เหมือนเขากลัวบางสิ่งบางอย่าง กลัวอะไร ราชินีถือเหรียญ หนึ่งเดียวในดวงใจ The Sun เขามีความสุขที่สุดที่มีคุณ อืม นะ นะคะ The Sun ออกมา แต่ทำไมเขามีความหวาดหวั่นอยู่ตรงนั้น กลัวอะไร อาจจะกลัวเนาะนะคะว่า เออ เขาจะไม่ได้รับโอกาสนั้นจากคุณ กลัวว่าคุณจะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วย กลัวว่าคุณจะไม่รอเขา ไม่ให้โอกาสเขานะคะ กลัวว่าคุณจะไปทำอะไรที่มันเจออะไรที่มันมีความสุขมากกว่าเขา มีใครที่มาทำให้คุณมีความสุขมากกว่าเขามากกว่า ตัวเขารักและมั่นคงมากๆนะ อยากเป็นครอบครัวนะคะ อยากทำให้มันเป็นปึกแผ่น อยากทำให้มัน ในกรณีที่มีประเด็นกันเนี่ยนะ ฟ้ามีความรู้สึกว่า เขายังอยากที่จะขอโทษขออภัยจากคุณเนาะ คุณยังเป็นที่หนึ่งในดวงใจมากๆ คุณยังเป็นคนที่สำคัญมากๆนะคะ คุณยังเป็นแสงสว่างในหัวใจของเขา เป็นความสุขในใจของเขาเสมอ เมื่อเขาคิดถึงคุณ เขาก็มีความสุขอยู่เสมอเนาะ แต่ในกรณีที่ไม่มีประเด็นกัน เหมือนเขากลัวว่าคุณจะ ไม่มั่นคงกับเขา ไปให้โอกาสคนอื่นนะ เขาอยากให้คุณหนักแน่นแล้วก็มั่นคงนะคะ อืม นี่คือความรู้สึกของเขาเนาะนะคะ เพราะว่า The Sun มันคือการเริ่มต้นใหม่ด้วย หรือการไปทำอะไรโฟกัสอะไรที่มันมีความสุข เหมือนเขากลัวว่าคุณจะลืมเขาอะนะ นะคะ ประมาณนั้นเลยนะ อืม มาดูกัน มาดูกันว่านะคะ การที่มีคุณเข้ามาในชีวิตน่ะ ทำให้เขาเป็นยังไง ทำให้ชีวิตของเขาเป็นยังไง ทำให้เขาเป็นยังไงคะ เขารู้สึกยังไง การที่มีคุณเข้ามาในชีวิตเนี่ย เขารู้สึกยังไง The Fool เขารู้สึก สบาย <laughs> เขารู้สึกว่าสบายสบายนะคะ เออ Queen of Swords อัศวินถือดาบ ความกล้าหาญ วิ Two of Cups การได้เจอคู่ การได้เจอคู่ชีวิต เนื้อคู่ การเป็นตัวของตัวเองก็ได้ อุ๊ย Lover อืม ดีงาม The Lover <laughs> นะคะ The Fool มันคือคนที่เหมือนไม่ได้ถูกบังคับ มันมีพื้นที่ให้กันและกัน มันรู้สึกสบายอกสบายใจ เนาะ The Hierophant นะคะ คุณเหมือนคนที่เข้ามาสอนเขาให้เป็นคนที่ดีขึ้น หรือ ความประนีประนอมความเข้ากันได้ดีเนาะนะคะ Temperance เนี่ย ความเข้ากันได้ดี ฟ้ามีความรู้สึกมันมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อมถึงกัน แม้ว่าเราจะอยู่ห่างกัน Queen of Wands คุณมีผลมีอิทธิพลต่อจากเขามากๆนะคะ นะ Lover พิศวาส ลุ่มหลงในตัวคุณมากมาย หนึ่งดาบ เขาเหมือน คนที่เจอแล้ว อ่า นะ นะคะ รักแรกพบ เอ่อ คนที่สำคัญ อืม การ take action อัศวินถือไม้เท้า เขาอยากไปทุกที่ที่มีคุณนะคะ เขาอยากทำเพื่อคุณ อยากเข้าหาคุณ Judgment การรอคอย อยากมาหาคุณ อยากมาเจอคุณตอนนี้เลย แต่มันต้องรอคอย เนาะ อืม รอคอย แล้วก็ Strength Strength คือความรอคอยที่จะมาอยู่เคียงข้างนะคะ แล้วเขาเหมือนคน ฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาคุณเหมือนคนที่ได้ใจเขาไปหมดเลยนะ Strength เนี่ยนะ เหมือนเขาอยากมาอยู่ใกล้ๆคุณ อยากมาอยู่เคียงข้างคุณ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขายอมได้ทุกอย่างไม่มีอีโก้อะไรเลยนะนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆ อัศวินถือดาบ เป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆเลย เป็นคนที่ไม่พร้อมรักอิสระนะคะ The Fool นะ เขาเป็นคนแบบนั้นนะคะ ไม่ชอบการควบคุม เป็นคนมีอีโก้ เป็นคนที่เอ่อเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ยอมใครนะคะ แต่การที่ได้มาเจอคุณ Two of Cups นะคะ เขาตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอ เขาไม่คิดว่าเขาจะรักใครและพิศวาสใครได้มากมายขนาดนี้ Lover นะคะ Hierophant ฟ้ามีความรู้สึกถึงการอยากแต่งงาน อยากครองคู่ อยากให้เราเหมือนคนที่ commitment กันที่มัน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 พัฒนามากกว่านี้อ่ะ การ commitment กัน การชัดเจนในความสัมพันธ์ อยากเป็นคุณอะไรอย่างนั้นน่ะ เหมือนเขาฟ้าประทานมาให้ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้มาเจอกันเลย มันมีความรู้สึกแปลกๆนะคะ มันเหมือนมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อมถึงกันเนาะ ความสมดุล ความเข้าอกเข้าใจกันได้ดีนะคะ ความเป็นเหมือนคู่บุญคู่บารมียังไงไม่รู้เนาะนะคะ Queen of Wands แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ เขารู้สึกว่าคุณช่างแสนดี แล้วก็เข้าใจเขาด้วย คุณช่างแสนดีเข้าใจเขานะคะแล้วก็มีเสน่ห์ มีผล มีอิทธิพล ทำไมมีอิทธิพลกับเขามากมายขนาดนั้น ทั้งที่จริงอ่ะ เขาไม่เคยเป็นคนที่ยอมใครเลยนะ นะคะ เขาเป็นคน The Fool อ่ะ อืม ไม่ต้องมา มีใครมาคอยควบคุมนะคะ ไม่ต้อง คือเรายังมากับอัศวินถือดาบด้วย เอาแต่ใจตัวเองจริงๆนะ <laughs> เอาแต่ใจตัวเองมาก คิดจะทำอะไรก็ทำนะคะ อยากทำอะไรก็ทำ ชีวิตฉันอยากไปไหนก็ไป แต่ตอนนี้อยากไปไหนก็อยากมีคุณไปด้วย อยากไปไหนก็ไปด้วยกัน อยากอยู่ด้วยกัน อยากอยู่ใกล้ๆกัน รอคอยที่จะมาเจอแต่คุณ วิงวอนที่จะได้เจอแต่คุณ มีแบบ Judgment น่ะ แล้วมันขึ้น Hierophant แล้วก็ Strength Lover Two of Cups คือเจอแล้วคู่ชีวิตคู่ที่ดีที่สุด คู่ที่เป็นคนที่อยากอยู่ด้วยตลอดไปนะคะ คือเหมือนความแตกต่างที่มันเข้ากันได้ดี คุณน่าจะไม่ควบคุมเขา ฟ้ามีความรู้สึกเช่นนั้น หรือถ้าคุณควบคุมเขา เขาก็ยอมให้ควบคุม Strength นะคะ คือทั้งที่จริงเขาเป็น The Fool นะ แต่ลงท้ายด้วย Strength คือคนที่โดนควบคุม ทั้งที่จริงๆไม่ชอบเลยนะคะ ไม่ชอบให้ใครควบคุมเลย อืม โอเคนะ ดีงามนะคะ มาดูว่า จริงๆก็มาครบเนาะ ฟ้ามีความรู้สึกถึงการเดินทางนะคะ รู้สึกอยากมาหาอยากมาเจอคุณมาก แต่ว่า Judgment เหมือนรอคอย ไพ่แห่งการรอคอยเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าเจ็ดเหรียญก็มาในตรงนี้ด้วยนะคะ ใครสักคนหนึ่งก็นะ ราชินีถือไม้เท้ากับราชาถือไม้เท้าก็มีผลต่อใจด้วยกันทั้งคู่ เอาเป็นว่าฟ้ามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขานะคะ lover ไม่ใช่แค่รัก ไม่ใช่แค่รู้สึกว่าเป็นเนื้อคู่ ไม่ใช่แค่ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอ แต่มันรักและพิศวาสนะคะ นะ เหมือนสอนรักปักอก เหมือน เหมือนโดน โดนผลักให้เข้ามารักกันอะไรขนาดนั้นนะคะ ลุ่มหลงสิเนหาอะไรมากมายด้วยนะ นะคะ แรงปรารถนามหาศาลมากๆนะคะ อืม Whisper of Love อยากบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับคุณและเขา Whisper of Love อยากบอกอะไร Take action นะคะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูด แสดงออกทางความรัก Love is all around you ความรักของเขาโอบกอดคุณอยู่รอบๆตัวคุณเสมอ เขาอยู่ใกล้ๆตัวคุณเสมอ การ take action หมายถึงเขาอาจจะ อืม แสดงออกให้คุณรู้นะคะ ต่อจากนี้นะ มันจะแสดงออกให้คุณรู้ ถึงความรู้สึกของเขานะคะ การที่ทำให้คุณรับรู้ถึงความรู้สึกนั่นแหละนะ เพราะไพ่ take action เนี่ยนะ อัศวินถือไม้เท้า มันคือการ take action ที่อยากมาอยู่ใกล้ๆมากๆ เขาบอกว่า เมื่อคุณจากโลกนี้ไป คุณจะเอาอะไรไปนอกจากจิตวิญญาณของคุณและความ ทรงจำที่ดีนะคะ ที่คุณได้แบ่งปันกับคนที่คุณรัก เพราะฉะนั้นฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาคิดแต่ว่า เออ อยาก อยากอยู่ใกล้ๆกัน อยากมอบแต่ความสุข ความรู้สึกแบบอบอุ่นใจให้กันอะไรอย่างนั้นนะนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเมื่อคุณยอมรับสถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์จะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ อืม ความเชื่อ มันต้องมีความเชื่อนะคะ อยู่ตรงนั้น ฟ้ามีความรู้สึกว่าพวกคุณโอบกอดกันและกันอยู่เสมอ Love is all around you มันคือหัวใจที่มีแต่ความทรงจำที่ดีนะคะ อาจจะเป็นความทรงจำนะ สองถ้วยตั้งแต่อดีตชาติอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วสิบถ้วย สิบเหรียญมาคู่ชีวิตคู่ที่จะได้ครองคู่กันจริงๆเนาะ Hierophant The Sun อะไรอย่างนั้นน่ะ อืม ดีงามมากนะคะ ไพ่ออกมาวันนี้ดีงาม การมีคุณไว้ในชีวิตเนี่ย เขาก็อยากมีตลอดไป อยากให้เรารักมั่นคงตลอดไปเนาะนะคะ อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไป รักและพิศวาสกันมากมายเหลือเกิน อะไรอย่างนั้นน่ะ เขาบอกว่านะคะ belonging นะ เขาบอกว่าคุณเป็นของเขาอยู่แล้ว คือเขาบอกว่าคุณและเขาเป็นของกันและกันอยู่แล้วนะคะ Clear your energy ถ้าตอนนี้พลังงานรู้สึกว่ามันจะมีอะไรลบๆ หรือมีอะไรรบกวนนะ หรือไปฟังอะไรมาที่มันเป็นอะไรลบๆเนี่ย เหมือนต้องเคลียร์พลังงานให้มันนะคะ อย่าเอาอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตให้มันมาก ให้มันหนักนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์เข้ามากระทบ หรือมีคำพูดใดเข้ามากระทบ หรือมีสถานการณ์ใดเข้ามากระทบในตอนนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ให้เคลียร์ออกไปเลยนะ ไม่ต้องดึงดูดเข้ามานะคะ สิ่งที่ไม่ดีเนาะ ต่อค่ะ Round and round ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ หรือวนเวียนอยู่แบบนี้ไม่ไปไหนนะคะ วนเวียนอยู่ด้วยกันแบบนี้ไม่ไปไหน New Life ชีวิตใหม่ การที่ชีวิตทำให้เป็นคนที่พัฒนามากขึ้น เป็นคนดีของกันและกันมากขึ้น หรือชีวิตของคุณนะคะ เมื่อมีเขา ฟ้ามีความรู้สึกว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไป หรือต่อจากเนี้ยชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปมากๆนะคะ Energy พลังงาน การได้รับพลังงานของคุณเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะ รักษาระดับพลังงานนะคะ รักษาระดับพลังงานความคิดที่สูงขึ้น ความคิดที่สูงขึ้น พลังงานของคุณนั้นฟ้ามีความรู้สึกว่าสื่อถึงกันได้ ส่งถึงกันได้ คุณมีพลังงานบางสิ่งบางอย่าง คุณมีพลังงานมากมาย เหมือนพลังงานจักรวาล พลังงานที่มันเหนือที่คุณจะสามารถมองเห็นได้ สามารถที่จะไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะ มันคือความคิดที่สูงขึ้นด้วยนะคะ ต้องคิดให้สูงขึ้น เคลียร์ energy ตัวเองด้วยนะ ถ้าตอนนี้นะคะ energy ลบ คิดลบ หรือว่าพลังงานอ่อนแอนะ ตัวคุณต้องเป็นพลังงานที่เป็นแม่เหล็กที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็คิดใหญ่ คิดสูง จิตสูง <laughs> เออ จิตต้องสูงนะคะ รอค่ะ รอหน่อยนะ รอก่อน รอก่อน ว่าแล้วมันขึ้นการรอ การรออยู่นั่นแหละ forgiveness นะคะ ให้อภัย การให้อภัยกันอยู่เสมอ การมีเรื่องแม้ว่ามีเรื่องอะไรเข้ามา รู้จักที่จะให้อภัยกันอยู่เสมอนะคะ Children อาจจะมีใครสักคนที่เด็กกว่ามากๆ กินเด็กหรอ หรือไม่ก็มีใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือความรักครั้งนี้ก็ สิบสี่ อีกครั้งนะ Romantic Feeling นะคะ กลับไปเป็น สิบสี่ อีกครั้ง รักกันหวานแหววมากกว่าเดิมเนาะนะคะ อาจจะมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะ ความเป็นแม่ ความเป็นแม่ การยอมรับความงามพลังของผู้หญิง พลังงานอีกแล้ว energy อีกแล้วนะ แล้วก็ความเป็นแม่นะคะ คุณอาจจะต้องเรียนรู้ เพราะมันมี children ขึ้นมา มีเด็กที่จะมาเกิดกับคุณหรือเปล่า มีใครรอที่จะมาเกิดกับคุณหรือเปล่า หรือตัวเขานะคะ คุณอาจจะต้องมองเขาว่าเป็นเหมือนเด็กน้อยคนนึง ซึ่งคุณอาจจะต้องมีพลังงานของความเป็นแม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ คุณก็อาจจะต้องอ่อนโยนกับเขา เมตตากับเขามากขึ้นนะคะ หรือต่อจากนี้เขาจะเมตตาและอ่อนโยนกับคุณมากขึ้นนั่นแหละนะ ใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายก็อาจจะมีความกล้าหาญ ก็ไม่เกี่ยว ผู้หญิงบางคนก็มีความกล้าหาญได้นะ energy ประมาณนี้นะ ใครสักคนก็อาจจะมีความกล้าหาญมากขึ้น <coughs> ความกล้าหาญโรแมนติกนะคะ ความกล้าหาญ ความโรแมนติก ถึงเขาจะดูเป็นคนที่ดู อย่างที่บอกเอาแต่ใจนะ แล้วก็ดูห้าวหาญดูนิ่งๆนะคะ แต่จริงๆเขาก็มีความโรแมนติกแสนหวานอยู่ตรงนั้นนะนะคะ แล้วใครสักคนหนึ่งก็อาจจะต้องเป็นคนที่เข้าใจอะไรมากขึ้น ความเป็นแม่จะมีแต่ความรักแล้วก็ความเมตตานะคะ ไม่ว่าลูกจะทำผิดอะไร ก็รู้สึกว่าให้อภัยได้เสมอ forgiveness children บางทีมีแฟนก็อาจจะเหมือนมีลูกคนหนึ่งก็ได้นะนะคะ บางทีเขาอาจจะเป็นเด็กดื้อไม่ฟัง หรือทำตัวไม่น่ารักใช่ไหมอ่ะนะคะ ก็อาจจะประมาณนั้นนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าให้อภัยเนาะนะคะ คิดซะว่าเรา เราต้องเหนือกว่า energy ของคุณน่ะ ต้องเป็นความคิดที่สูงขึ้นนะคะ ต้องเป็นพลังที่เหนือกว่านะ ถึงจะสามารถควบคุม <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในกำมือของคุณได้นะคะ เนาะ ก็จะประมาณนั้นนะสำหรับแรนดอมนี้นะคะ ฟ้าก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ